ฮะ มาแล้ว มาแล้ว มีของไผเป็นของผู้ใดมาหลายแท้ งัวคอกเดียวตินี่ เอางัวคือหลายโตแท้ เอ้ย เอาลูกข่อยใหญ่ละตัวนี้
งัวนางห้อยเปาเนาะ
ป๊าด
ลูกนายนำชัยอ่ะ นี่ไอ้เชือกแดงๆ อ่ะ
นี่แม่ลูกข่อยใหญ่ละแม่ อันนี้งัวจีโน่
งัวจีโน่ ชื่อปีใหม่น่ะ
ปีใหม่นะ ปีใหม่นะ
อันนี้มันยายยวน
ใช่เนี่ยนะ ยายยวน อันนี้ของไผนี่ เตียงแดงนี่
เจ้า
อ๋อ นี่ติที่เอาไปเปลี่ยนมาน่ะบ่ อ๋อ นี่ว่าน้ำใสอ่ะ
อันนี้บักน้ำโชคพญาเชษ
แม่น หนึ่ง สอง
ไป เข้าคอก เข้าคอกลูก
อันนั้นตัวแดงนั่นของยายเชษฐ์เต็นนั่น
แม่น
เออ ป๊าด แดงจนแสบตาพี่น้อง
คนเอียนเอามาแล้วก็ยาย
ใส่
มันก็จะว่ามีท้องว่ะ
อีของพ่อใหญ่กี พุ่นน่ะ อยู่ในคอกพุ่นน่ะ
เออ
มันคือมีท้องเตะ
แต่ว่ามันเป็นอ้วนๆ เนาะ แต่ว่า
ป๊าด ข่อยสับสนแล้ว จักงัวไผเป็นงัวไผ อันตัวนั้นของไผหั่นนั่น อ๋อ อันนั้นของไอ้อู
ไอ้นี่แหละ
นี่แม่ นี่แม่ตัวเพิ่งออกนี่แม่
เบิ่งดากเป็นตาซังบ่
นี่แม่ลูกข่อยแม่หัว
ลูกข่อยกำลังไปล้ำสิมันออก
เออ นี่น้ำตาลเลย แม่นบ่
เออ นี่แหละมันสุดโต
เออ นี่น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยลูกน้ำตาล
โอ้ย จะออกไปยัง
เต็มคอกแล้วจ้า ล่าสุด พุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่นวนอยู่พุ่น ต้องแยกกันไว้ก่อน
เอาไปนี่แหละ นอกๆ ข้างนอก จะไปลาดทางหุ่นนะ
ปล่อยได้ไงลูก ไหนน้องปีใหม่ ไหน มันคือเหมือนกันแต่ก็งัวพระอูอะ
เต็มคอกเลย
ใกล้มันนะ อย่าไปใกล้มันนะ เออ มันห่วงใช่เลย เออ
ของข่อยก็จะมีหนึ่ง
ไม่ไกลเลยวะ บ่อ้วนเอาตัว
น้ำตาล
ปีใหม่เป็นตัวยังไงมาดูดิ
โอ้ย ข่อยไล่งัวข่อยบ่ถืก ข่อยมัน
นี่นำชัย
บ่ถืกก็บ่เป็นหยังล่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เออ
สี่
สี่ ห้าตัว ห้าตัวน้อยๆ นี่ตัวนี้
เอามาบอกนี่
ตัวที่หก ตัวอยู่พุ่นห้องงอๆ สิออกมามื้อนี้ นี่
ไม่หลงกันเลย
ว้า จากแม่ยายสำบ่มีงัวจักโต มีโตเดียว
เยอะ เยอะ
จะ
บ่คัก
แม่ยายสำเรามีโตเดียวเด้ โตอัน โตของจีโน่ ใจใดโตใดบุ
นี่นะมา ตัวนี้แดงก็เอาไป
นี่บ่แม่จีโน่เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวใด ตัวใด
น้องปีใหม่ บักกิโน่ไหม
น้องปีใหม่คุณ
3,500 เขาเพียง
เว้ย
เจ้าจักบาท
เนาะกิโน่
เจ้าจักบาท
240,000
โอ้ย ถอดให้เลยนี่นะ เอา
ข่อยบ่มักใส่ทองดอก ข่อยเฮ็ดเหี่ยดู
เอาจังซี่มันจังหาเห็นง่ายนี่เนาะ
เอาจังซี่มันจังฮู้จักดิ
ฮู้จักหั้นแหล้ว
เอาทองให้แม่ซ้ำเลยแล้ว
เว้ย เอาทองบ่มีประโยชน์หยังส่ำอันนี้
เจ้าจะทองให้แม่ซ้ำไปเลยนี่
อันนี้มันสามารถเพิ่มดอกได้
น้องปีใหม่บักกิโน่เนี่ย
เอาเงินไว้ธนาคารก็บ่เพิ่มเร็วส่ำซุมนี้
นี่นะไว้นี่นะ
กายหนองมาก็บ่กินดิเดี๋ยวนี้ เฮ้ย น้ำตาล
น้ำตาล นี่ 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 ลูกคนแรกข่อยเด้นี่
เอ๊ะ
น้ำตาลนี่
น้ำตาลนี่บ่
เออ นี่ทิพย์นี่
ง่วงงามแต่ว่า
นี่มันออกแล้ว ให้แม่ให้ลูกแล้วนี่ ตัวหนึ่ง
แม่กีอ้วน
นี่
เออ
นี่เอามานำพ่อใหญ่กีล่าสุดนี่
คือพ่อใหญ่กีอยู่นี่
นี่เอามานำพ่อใหญ่กีล่าสุดนี่ 30 เท่าไหร่วะ 32 บ่
ปานนั้นพุ่นติเดี๋ยวนี้
34 แม่นบ่วะ
34 35
เอาไปกีแล้วขายนี่
นี่ นี่ตัวนี้ นี่ตัวแดงนี่
บ่ทันอ้วนปานนี้เอามาน่ะ
ตอนเอามาบ่งามปานนี้ซ้ำ นี่ เนี่ยตัวเนี้ย
ก็ 30 ตัว
ตัวนี้ตัวแรกเลยนี่ นี่ที่ซื้อเริ่มต้นซื้องัวตัวนี้
งามอยู่ งามอยู่ ตัวเถือกกันงามอยู่
ตัวแรกนี่น้ำตาลนี่
งามอยู่ตัวนี้ แต่ว่าตัวเมียนี่
มาแล้ว
นี่บ่
นี่ นี่ล่าสุดงามกว่าหมู่เลย พระเอกมาแล้ว
มาอะไร อะไรนะน้องอะไรนะ
เศรษฐี
โอ้ เศรษฐีเหยียบกูเด้อ
ตั้งเองเลยเศรษฐี
เอ้ย เหยียบกูเด้อ เหยียบกูเด้อลอย
เขาลองเบิ่งบ่
เศรษฐี เอาขอน้ำมูลแหละ
อันนี้ตัวใดนี่เข้ามานี่ อย่างนี้ผู้ใดนี่
นี่บักน้ำโชค
อ๋อ น้ำโชคที่เอามาล่าสุดนี่ ไอ้เตา นี่ไอ้เชษ
ของยายเชษนี่สอง นี่ตัวเดียว
ให้เขาทำความรู้จักกันแน่
เอาทองมาไว้ยายเฮ็ด
ถ้าได้เซานมได้นี่ไล่
บ่ใส่งัวตัวเจ้าซื้อมา
เฮ็ด
งัวที่เจ้าซื้อมาที่ว่าเฮ็ดได้
ก็นี่เด้อ
บ่ ตัวไอ้ของตัวอีกตัวหนึ่งแน่
ของเจ้าบักน้ำโชค
อันนี้ของเจ้าเด้อนี่
นี่ตัวนี้มันบ่ ที่ว่าเอาสองอันไปเปลี่ยนเอา นี่
ยายเฮ็ดใส่ทองบ่
คือ
เอาไป เอาไปเลย
สองอันเปลี่ยนเอาก็เงินก็ให้ก็ยังเป็นหนี้สูอยู่นี่
นี่นี่นี่
กำไรมันบ่ได้
นี่เศรษฐีเด้อ เอาดมกันเอา มาอยู่นำกัน
ก่อนน่ะ
เดี๋ยวได้บอกปีใหม่เห็นแล้วปีใหม่
อีว่าคุณ
อีปีใหม่
เอาทองมาปีใหม่ เอาทองไปทำ
มันแพงน้ำสี ซื้อสีมาไว้
เออ
ที่เห็นในยายย้วนก็เป็นห่วง
เอาอยากเข้าไปหาหมู่ทีละหาทางลูก
หลายเลยเนาะ ธุรกิจเจ๋วก็ได้แล้วพ่อ
โอ้ย อีกจักหน่อยเต็มคอก บ่มีหม่องใส่ บอกให้ใช้ขยายคอก
พุ่นน่ะไปเฮ็ดอีกคอกหนึ่ง
แล้วข่อยก็จะถอดทองให้เราเลยนี่
ไปตาย โอ้ย อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกัน โอ้ย โอ้ย ตายลูก
น้ำ
อย่ารังแก โอ้ย อย่ารังแกลูกกูแม่สู
น้ำชัย
แน่แน่แน่
เศรษฐีดึก
น้ำชัย ผูกมันนะ
ว้า กวนมืออยู่มันน่ะ
เขาต้อนรับน้องใหม่
ต้อนก็ต้อนพูด หรือจะเอวส่งเลยเนาะ
ใช่ใช่
อย่า อย่า อย่า
ใช่เอ้ย กวนน้อง
มันอร่อยเขาว่าไม่
นั่นคือว่าเอาสีแดง
มันมีสีจังซี่เนาะ
อาทิตย์หน้านี่สิบ่ได้อีกสติจักอัน
น้องมีตังค์
เด้อ ตัวนี่
น้องมีตังค์มาเข้ากลุ่มอีกตัวนึง
ไปปลดท้องให้เพิ่นเจ็ดนี่ เพิ่นเขาเรียกบักกัน เพิ่นน่ะบักปีใหม่เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
<laughs>
เออ ได้เท่านั้น
อีปีใหม่ อีปีใหม่
เงินข่อยหมื่นกว่าได้เท่านั้น
จักสิได้บ่ได้ดิเดี๋ยวนี้
นี่คนนี้บ่ได้
เอามันมีอยู่ติ มันมีอยู่ดิ 13,000
อยู่นี่ สิเอาอยู่นี่
บ่ 13,000 ตัวใหญ่กว่านี้ 13,000 ได้รุ่นนี้เลย เดี๋ยวแบบใช่ปะ คืออัน
เอานั่นเหรอพ่อใหญ่
ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้อยู่นี่ ใหญ่กว่าตัวขาวของข่อยอยู่นี่ เออ ใหญ่กว่าขาวๆอีกอยู่
เดี๋ยวเอาอยู่นี่
มันมีอยู่ในเพจอ่ะ มันมี 13,000 อยู่
ก็ต้องอยากได้จักตัวอยู่นี่
อันนี้ลูกชายข่อย ลูกชายแรกเลย ลูกชายแรกเลยนี่ แน่ จะมาโคมกันได้ไง
แล้วเขาไอ้ห่า
นี่หลายบักคัก
เก่งนี่บักน้อย
หลายบักคักสิ เออ หลายบักคักสิ
จินจังไปซื้อใหม่จักตัวนะจัง
มันอาจจังแล้วไม่เวลาเลี้ยงหมอ
บอกปานข่อยซื้อมาข่อยได้เลี้ยงอยู่นี่ ข่อยเอามาไว้นี่
เดี๋ยวสิปลูกบักน้อยๆไว้นำก่อน
เถี่ย
ปีใหม่
คันขายนี่รวมกันนี่บ่แม่นยกคอกนี่บ่แม่นได้เงินละจักแสนบ่เนาะ
บักนั่นละกวนหมู่ดี
นี่ มึงบ่ได้มัดคอ มึงหังอันดื้อเด้อ จะเฮ็ดลูกกูเด้อ
ฮะ
มันบ่โค้ม มันบ่โค้มเขา มันมาโค้มบักห่าน่ะ
บ่แม่นเลี้ยงมันน้อย เลี้ยงมันใหญ่
เออ บักงามตัวเต็มบักคัก
น้อยคือปล่อยนี่
เออ
เสียไว้ไว้บ่องใด
ไอ้กี่มันเป็นหัว
นั่นนั่นนั่น โค้มเขาอีกแล้ว จะโค้มลูกกูว่า
เพศเดียวกันเหรอ
เป็นโง่เป็นเกย์เด้นี่
มันก็เป็นลักษณะนี้แหละ
น้ำโชค น้ำโชค
น้ำโชคมันเจอแบบ
นี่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  น้ำโชคนี่มึงมึน เก๋าเหรอ มาที่หลังเก๋าเหรอ
ฮะ
เออเออเออ นั่นนั่นนั่น มานั่น มันเอาคืนแล้ว
เขาเป็นแม่ลูก
อย่าแปลนว่าจะไปโค้มเขา ไปดม ไปดมอีปีเขาแล้วบัดนี้
เห็นพ่อกันใหม่สิ
มันแพง
ให้หมดลูกเขาเข้าอู่ก็ลูกอย่าฟ้าวไปตำ มันงัวนี่มันเซิงไหนดินี่
บางนี่แข้งบองเลย ใช่
แข้งบอง
ของงัวก็ดีก็เฮียนตัวนี้แหละ
ไว้ลองมาเถอะ พอเจ้าเคยพออยู่ที่สันไทย หามาเปรียบเทียบใส่คอกงัวสันไทย
คอกงัวดีกว่าคอกเฮียนคน
มันบ่มีในประเทศไทยนี่ ข่อยหามาแล้ว เอาสันไทยมุงนี่
แต่ว่าพระกีมายืนเบิ่ง เจ้าเลี้ยงงัวจังได๋คืออ้วนเร็วแท้ว่าซั่นว่า เรายืนเบิ่งจนว่ามีแต่โต ก็ว่าบ่อ้วนก็มีแต่โตคล้ายๆกันเลยเนาะ แต่ว่าจ่อยก็
นี่มันดื้อหลายมันผูกไว้เลย
เป็น
เดี๋ยวเขาก็เข้ากัน เดี๋ยวเขากำลังอันนั้น
มาใหม่ๆก็จังซี่ล่ะ
คุยกันอยู่
หมู่นี่คือกันแต่
แน่แน่แน่ มึงนี่ นี่กลายเป็นมึงแล้วบัดนี้
<laughs> มึนคือกัน
กลายเป็นมึงแล้วบัดนี้ มึนแล้ว
หัวหน้ารวยกับมึนติ เศรษฐี
เศรษฐี
เอาอย่างเดียวนะ
หน้ามันบ่งาม บักแดงน้อย อันนี้วันนี้ก็หน้างาม
โอ้ย โอ้ย อันเสียกมันเข้าขา
ตามันเดียวกันกับผม
นั่นน่ะมันถก มันเข้าง่ามขา
โอ้ย เจ้า เออ นั่นเอาละ ปีใหม่อย่างเดียวเลยนี่
มันเทิงจังได๋ มันบ่ขึ้นจักเทื่อ มันบ่มีโตผู้นำ
นี่มันต้องมีตัวผู้ตัวแม่ใส่กัน มันเซิงนำกันนี่นี่เลย
ให้กินกันนี่เหรอ
หน้ามันบ่งามบักแดงน้อย แต่ว่า
กินกันออกลูกออกเต้าในนี่ล่ะ
บักนี่คันสีแดงนี่หน้ามันให้บักคักนี่
แต่ว่าโตหน้านี่เป็นโตแม่ว่ะ คือพอดี ตัวผู้มีแล้วสอง
ของยายย้วนก็อ้วนบักคักเด้ล่ะ เบิ่งข้างหน้า แต่เบิ่งข้างหลังดากมันบ่
ตัวผู้มี ตัวผู้มันมีแล้วสอง มันต้องเอาแม่มาใส่
อ้วนก็อยู่นำเขาบักหลายเด้เนาะ ยายจะว่าบ่ ใหญ่บักหลาย ใหญ่ก็บักหลายเหรอ
ไอ้เฉด ไปหาซ้ำราคาซ้ำอัน 10 กว่า 20 กว่านี่สิก็สิได้อยู่เด้ เอามาค่อยมาขุนเอา
โอ้โห มันจะเบียร์ก้อน
ตัวหยังก็ได้ 10 กว่านี่มันซื้อง่าย
ถ้าเต็มก้อนที่มันจะเบียร์ก้อนนี่ตายแล้วเจ้าหยานะ
10 กว่ามันก็ต้อง
ตายไปตายเลย
สนามจังได๋
นั่นล่ะ 10 กว่านี้เพียกบักหลายเลย แล้วก็สิไปหา
น้ำบ้าน
แล้วก็สิเลื่อนเบิ่งหั่น ตัวใดมันงามก็สิมาให้เจ้าเบิ่ง
เดี๋ยวพ่อใหญ่หาเงินเดือนใหม่มาเฮ็ดคอกแยกงัวผู้ขุนใหม่
เอาทองมาซั่นน่ะ
เอาทอง
ทองมันบ่ได้ หยังว่าทองมันบ่ได้
เอาให้พ่อใหญ่เราเป็นค่าเบี้ยไม่แหม เอาไปบ่นี่ เดี๋ยวปีใหม่ข่อยไปนี่ก็ได้ ปีใหม่นั่นน่ะ
ปะพี่น้องเฮาเมือบ้านบัดนี้ ยาย โอเค เฮาเมือบ้าน นี่แหละครับ งัวทั้งเบิด
เท่านั้นได้เลย